สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับวันนี้อยู่กับผมครับ จิ้น ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศครับ มาดูการ จะขึ้นกระเช้าครับ ดูความสูงนะ วันนี้มาอยู่วัดหลวงตาแก่นนะครับ จะมีการโปรยทานประมาณแสนกว่าบาท อันนี้มาจัดดูทำเลก่อนนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ มันจะขึ้นกระเช้า แล้วก็จะขึ้น บนนี้เลยครับ อันนี้อันนี้มาดูการจัดสถานที่ก่อน เดี๋ยวตอนโปรยทานเนี่ยชมจะมาลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ พร้อมกับฟังเสียงเพลง เพราะๆครับ อันนี้มาดูบรรยากาศ วันนี้เป็นวันเกิดของ หลวงตาแก่นนะครับ ที่วัดลำดวนนะครับผม คนเยอะมากนะครับ สังนิกชน มากมายครับผม ซึ่งไม่อาจจะบรรยายได้ครับ วันนี้มาฟังเสียงเพลงเบาๆครับ จากรถเกษตรซิ่งครับ นะครับ สามวันสามคืนนะครับผม แล้วก็ข้างหน้าก็มีดนตรีด้วยนะครับ อันนี้มาดู ในวัดครับ ผมจะประมาณนี้ครับ อันนี้มาดูรถเครนเตรียมงานก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาดูการโปรยทานนะครับ นะครับ หลวงตาแก่นจะขึ้นบนนี้เลยครับ แล้วก็ ขึ้นโปรยนะครับ จะรถเครนจะวนรอบๆนะครับ บริเวณครับ ใหญ่นะครับ เนี่ย มาฟังเสียงเบาๆก่อนนะครับ อันนี้ท่าน
เอากระสอบมาใส่เงิน
อาบรรดามา มาแสวงโชคอยู่มากมายครับ ไม่รู้มาจากไหนจากไหนครับ เต็มนะครับ รถมีที่จะจอดครับ นู่นฝั่งนู้นเลย ฝั่งนี้ด้วย เต็มครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ คลิปนี้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนมาโปรยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีซีทุกทางนะครับ ที่ตามรับชมเลยครับผม ตัวชายรถเข็นกำลังเตรียมงานนะครับ ทีมงานนะครับ ประมาณนี้ก่อนครับผม